หากเราจะกล่าวถึงคำว่าอัตลักษณ์ว่าคืออะไร อัตลักษณ์คือคุณสมบัติเฉพาะตัว ซึ่งเป็นตัวบ่งชี้ลักษณะเฉพาะของบุคคล สังคม หรือชุมชนนั้นๆ ซึ่งคำว่าอัตลักษณ์แพทย์พระนเรศวร 7 ดาว The Seven Star Doctor หมายถึงลักษณะที่จะบ่งชี้ลักษณะเฉพาะของบัณฑิตแพทย์ของคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร ที่จะถูกหล่อหลอมให้มีลักษณะเฉพาะ 7 ประการ ประกอบไปด้วยตัวอักษร C H I L L M D ซึ่งมีความหมายดังนี้ค่ะ C Communicator เป็นผู้ที่มีทักษะในการสื่อสารร่วมกับสหสาขาวิชาชีพ เพื่อนร่วมงาน รวมทั้งประชาชน เป็นผู้มีทักษะการใช้ภาษาที่เหมาะสม มีความสามารถในการอธิบายโดยใช้สื่อรูปแบบต่างๆ อันจะนำไปสู่การสื่อสารทางวิชาชีพที่ดี และมีประสิทธิภาพ ซึ่งทักษะทางด้านการสื่อสารนั้น ต้องอาศัยระยะเวลาในการฝึกฝน ดังนั้นเราควรฝึกฝนตั้งแต่ที่ยังเป็นนิสิตแพทย์ เพื่อให้สามารถสื่อสารด้านวิชาการกับอาจารย์ และเพื่อนนิสิตได้อย่างมีประสิทธิภาพ H Humanistic Doctor เป็นแพทย์ที่มีจิตวิญญาณแห่งความเป็นมนุษย์ มีเจตคติที่ดี ปฏิบัติตนให้ถูกต้องตามหลักเวชจริยศาสตร์ และกฎหมาย สามารถดำรงตนในฐานะแพทย์ และสมาชิกในสังคมได้อย่างเหมาะสม เช่น ไม่ถือประโยชน์ส่วนตนเป็นที่ตั้ง I Information Technology Integrator เพราะเทคโนโลยีและการสื่อสารก้าวหน้าอย่างรวดเร็ว ดังนั้น แพทย์ควรเป็นผู้ที่มีความสามารถในการประยุกต์ใช้เทคโนโลยีสารสนเทศมาใช้ในการแพทย์ เพื่อให้เกิดประโยชน์ในการดูแลผู้ป่วย การเรียนรู้ และสามารถถ่ายทอดความรู้ให้แก่ชุมชน L Leader ในการดูแลผู้ป่วย การแก้ไขปัญหาสุขภาพ และการพัฒนาระบบงานในองค์กร ล้วนจำเป็นต้องทำงานเป็นทีม ต้องมีผู้นำที่ดี แพทย์จึงต้องเป็นผู้มีความสามารถในการเป็นผู้นำ การบริหารจัดการ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ จึงทำให้การดำเนินงานด้านสาธารณสุขดำเนินการได้อย่างดี มีประสิทธิภาพและยั่งยืน L Lifelong Learner เพราะโลกทุกวันนี้มีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นตลอดเวลา แพทย์ที่ดีจะต้องเป็นผู้แสวงหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ และศึกษาด้วยตนเองตลอดชีวิต ซึ่งจะทำให้สามารถดูแลผู้ป่วยได้อย่างดี มีประสิทธิภาพ และเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้ป่วย M Medical Care Provider เป็นผู้แก้ปัญหาสุขภาพ โดยการประยุกต์ใช้ความรู้ทางวิทยาศาสตร์การแพทย์พื้นฐาน และการสร้างเสริมสุขภาพของผู้ป่วยเป็นรายบุคคล ครอบครัว และชุมชน ด้วยความรู้ทักษะที่เป็นองค์รวม ไม่เพียงแค่รักษาด้านร่างกาย แต่ดูแลถึงจิตใจ และสังคมของทุกๆ คนในชุมชนอีกด้วย D Decision Maker ในบทบาทของแพทย์จะต้องตัดสินใจเลือกวิธีการรักษาให้แก่ผู้ป่วย ซึ่งในปัจจุบันมีวิธีการรักษาโรคหลากหลายวิธี แต่ละวิธีล้วนมีประสิทธิภาพ ผลข้างเคียง และราคาที่แตกต่างกัน การที่จะได้มาซึ่งวิธีการรักษาที่ดีที่สุดนั้น แพทย์จะต้องศึกษาข้อมูลเป็นอย่างดี เลือกตัดสินใจอย่างเป็นระบบ โดยให้ผู้ป่วยและญาติมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ นอกจากนี้ในด้านการสร้างความรู้ใหม่ๆ ให้เกิดขึ้นในวงการแพทย์ แพทย์จะต้องมีทักษะในการศึกษาทำวิจัย โดยจะต้องสามารถเขียนรายงาน วิเคราะห์ สังเคราะห์ และเก็บข้อมูลอย่างเป็นระบบ ซึ่งกว่าที่นิสิตที่เข้ามาศึกษาในคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยนเรศวร จะเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติครบทั้ง 7 ประการนั้น ต้องผ่านการฝึกฝน อบรม เรียนรู้ และพัฒนาตนเองอย่างต่อเนื่อง ตลอดระยะเวลา 6 ปี ซึ่งต้องอาศัยทั้งความขยันหมั่นเพียร ความอดทนเป็นอย่างมาก จากคุณลักษณะที่กล่าวมา คงจะทำให้ทุกท่านได้เห็นอัตลักษณ์ของแพทย์ 7 ดาวกันไปแล้วนะคะ ซึ่งอัตลักษณ์ดังกล่าว จะแสดงให้เห็นถึงการเป็นบัณฑิตแพทย์ที่ดี มีจิตสำนึก มีคุณธรรมจริยธรรม มีจรรยาบรรณในวิชาชีพ มีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ รักการทำงาน เสียสละ และมีปณิธานที่จะทำความดี ซึ่งจะทำให้เกิดความภาคภูมิใจ และยอมรับในตนเอง ครอบครัว คณะ และสังคมต่อไป